สวัสดีค่ะครูตันหยงนะคะ วันนี้ครูตันหยงก็จะมาสอนร้องเพลงอีกแล้วนะคะ ก็จะเป็นทริคเล็กๆน้อยๆที่ทำให้เพลงของเราดูสมบูรณ์แล้วก็ดูเพราะมากขึ้นเลยนะคะบางคนก็อาจจะแบบสงสัยว่าเอ๊ะฉันก็ร้องถูกคีย์นะแต่ทำไมเพลงมันยังไม่เพราะสักทีทำไมฉันร้องไม่เพราะเหมือนคนอื่นๆเขา วันนี้เนี่ยแหละครูตันหยงก็จะมาแนะนำทริคเล็กๆน้อยๆนั่นก็คือการฟังดนตรีนั่นเองค่ะ เป็นนักร้องเนี่ยมันไม่ได้ฟังแค่ทำนองอย่างเดียวมันต้องฟังองค์ประกอบทั้งหมดของดนตรีนั่นเองนะคะหนึ่งเลยดนตรีเนี่ยจังหวะเป็นยังไงมีดนตรีชิ้นไหนเป็นส่วนประกอบของเพลงนี้ และเราก็มาฟังคาราโอเกะนะทุกคน ฟังคาราโอเกะให้มากกว่าฟังนักร้องร้อง เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าดนตรีนี่แหละมันจะทำให้เพลงเราเพราะขึ้น เดี๋ยวตันหยงจะสาธิตให้ดูนะคะ วันนี้ขออนุญาตเอาเพลงเวลาของพี่ป๊อปปองกูลมาเป็นเพลงสาธิตนะคะ รอบแรกที่ครูตันหยงร้องนะคะ จะเป็นการร้องแบบร้องเฉยๆร้องถูกทำนองแต่ไม่ได้ฟังดนตรีนะคะ อาจมีสักวันที่เราเดินตรงเวลา วันที่เข็มนาฬิกาของฉันตรงกับเธอ และในวันนั้นที่เวลาได้หมุนเราได้เจอ เจอกอดเธอไม่ให้เธอจากไปไหน คนที่ฉันรอ โอเค ทุกคนลองฟังดูดีๆนะคะว่าอะไรมันขาดหายไป สัดส่วนของเพลงใช่ไหมคะ เสียงหนักเสียงเบาคำสั้นคำยาวมันหายไป เพราะว่าเราร้องเพราะก็จริงเทคนิคเรามีเยอะก็จริงแต่ว่า ทำไมดนตรีเธอไม่ฟังดนตรีดนตรีจังหวะมันเป็น 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 คราวนี้เราลองมาฟังดนตรีกันดูนะคะ ว่าสัดส่วนของดนตรีในท่อนฮุกของเพลงเวลามันเป็นยังไง ตั้งใจฟังนะคะ โอเค เป็นไงบ้างคะทุกคน จังหวะใหญ่ๆของมันก็คือ 1 2 3 4 5 6 แล้วมันก็จะมีดนตรีส่ง แล้วก็จะเป็นเสียงเปียโนส่งขึ้นไปตามคอร์ดนะคะ ถ้าเราฟังแบบนี้แล้ว แล้วถ้าสมมติว่าเราลองมาร้องอีกครั้งหนึ่ง มันจะได้แบบนี้ค่ะ อาจมีสักวันที่เราเดินตรงเวลา วันที่เข็มนาฬิกาของฉันตรงกับเธอ และในวันนั้นที่เวลาได้หมุนเราได้เจอ เจอกอดเธอไม่ให้เธอจากไปไหน คนที่ฉันรอ โอเค คราวนี้พอเรารู้จังหวะแล้ว inner เราจะมาเยอะมากๆเลยแบบที่ครูตันหยงร้องให้ฟังเมื่อสักครู่นี้ สิ่งที่เปลี่ยนไปถ้าทุกคนไม่รู้ว่ามันเปลี่ยนไปยังไง ลองกลับย้อนไปดูท่อนก่อนที่ครูตันหยงจะร้องแค่ถูกทำนองเฉยๆกับร้องเพื่อฟังดนตรีมันต่างกันมากเลยนะคะ 1. สัดส่วนของเพลงจะเปลี่ยนไป 2. น้ำหนักเสียงเวลาที่เราร้องก็จะเปลี่ยนไปเช่นกัน 3. เราจะรู้เทคนิคว่าเราควรจะขึ้นเสียงสูง ใช้น้ำหนักเสียงสูงแบบไหนในเวลาที่ดนตรีมันค่อยๆส่งขึ้นไป นั่นก็คือท่อนฮุกที่เวลาเขาส่งอารมณ์นั่นเองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนเทคนิคนี้เนี่ยใช้ได้ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าตันหยงเนี่ยใช้เทคนิคนี้ในการร้องเพลงทุกๆเพลง เพลงก็เลยดูออกมาดูสมบูรณ์มากขึ้น แม้ว่าบางทีเราอาจจะไม่ได้มีเทคนิคการร้องเพลงเยอะมาก หรือว่าใครที่ไม่เคยเรียนร้องเพลงมาก่อนเลยแล้วก็อยากมีความเป็นมืออาชีพแบบนี้ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้นะคะทุกคน ฟังคาราโอเกะให้มากกว่าฟังนักร้อง เพราะว่าการฟังนักร้องเนี่ยก็เป็นการแค่แบบว่าฟัง reference ฟังเทคนิคฟังทำนองฟังเสียงหนักเบาของเขา แต่ถ้าเราฟังในเรื่องของดนตรี เรารู้ว่าดนตรีท่อนแต่ละท่อนเนี่ยมันเป็นยังไง เพลงมันจะดูละเอียดมากขึ้นค่ะ วันนี้นะคะครูตันหยงก็ฝากเทคนิคนี้ให้ทุกคนนำไปฝึกนำไปใช้ดูนะคะ และทริคหน้าครูตันหยงจะเอาทริคไหนมาสอนอีกก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะอ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านกลับมานี่ก่อนกลับมานี่ก่อน ใครอยากรู้เทคนิคการร้องเพลงเพิ่มเติมหรือว่าอยากมาเรียนกับครูตันหยงตัวต่อตัวนะคะ สามารถเข้าไปดูที่ IG rongpleng.com หรือว่าจะแอดไลน์ไปที่ร้องเพลงเพื่อคุยกับแอดมินได้นะคะ ไว้เจอกันนะทุกคนนะคะ อยากเรียนมาเจอครูตันหยงได้นะคะครูตันหยงรออยู่ค่ะ